งานที่ขยายออกไป จะเสียหาย เราหันไปดูคนเกิดปีงูครับมาแล้วเกียบชัย <laughs> แล้วชงอีกครับ ตัวเกียบชัยคือแย่งทุกอย่างที่มี เข้ามากระตุ้นเราไม่อยากทำทำไอ้นี้สิ เฮ้ยมาแล้วเฮ้ยมาแล้วก็ต้องทำมาถึงที่แล้วนี่ไอตัวเกียบชัยนี่มา ชิกสัวคือดาวร้ายดาวอิทธิพล เข้ามาในชะตาชีวิตทำให้คนเกิดปีงูนี้ ใจแตก ไม่ได้ใจแตกใจสลายนะครับโดนหลอกโดนต้ม เพื่อนร่วมหุ้นขอแยกทางกันเดิน แสดงว่าดังแล้วแยกวงนะ งานที่ขยายออกไป จะเสียหาย ทำอะไรช้าๆ slow slow สบายสบาย ให้รอจังหวะไว้ก่อนไม่ต้องเร่งรีบไม่ต้องร้อนไม่มีใครแย่ง หนุ่มๆสาวสาว สาวโสด สาวร้างมานานมีโอกาสจะได้แต่งงานใหม่ให้จำไว้นะครับการหาคู่ของคนเกิดปีงูในเดือนนี้เหตุการณ์จะเคยมาแล้วซ้ำสองเจ็บแล้วต้องจำ เป็นบทเรียนนั่นงูครับ